ถ้าหน้าไม่พร้อมนี่จะออกบ้านนะโลกทั้งใบกลมล็อกอยู่ตรงหน้าหน้าเป็นอะไรเป็นอะไรหน้าเป็นอะไร
หมาตายอ่ะ
เสียใจด้วยเนาะตายเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อคืนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆก็
เฮ้ยมันเป็นวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตาย
ฉันจะอยู่กับใครวะ
เครียดมากไหมเนี่ย
มาก
คอนเซปต์ของเราคือเครียดแล้วต้อง
กิน
ดังๆสิคะเครียดแล้วต้อง
กิน
เครียดแล้วต้องกินกินเลยค่ะนี่ จัดมาให้สาสมแก่ใจเครียดมากกินมากค่ะ